สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Beam N G Ride นะครับ ก็สำหรับในวันนี้ผมจะพาทุกคนเอารถ Toyota Tundra นะครับผมมาบรรทุกยาง แก่ยางขึ้นเขาเล่นๆนะครับผม เราจะมาดูประสิทธิภาพรถคันนี้ครับว่าจะสามารถบรรทุกยางขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นเขาได้หรือเปล่านะฮะสมกับเป็นรถกระบะบรรทุกหรือเปล่านะครับผม แต่ใช่ว่ารถกระบะบรรทุกเนี่ยมันจะบรรทุกได้ทุกอย่างเสมอไปนะครับผม แต่ยางเส้นนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหดูขนาดเทียบกับรถแล้วนี่คือแบบครึ่งหนึ่งของรถเลยนะครับผมดูช่วงช่วงล่างล้อหลังนี่คือแบบหายไปแบบวืบหนึ่งเลย มาเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะขึ้นเขาได้หรือเปล่านะครับผมซึ่ง ระยะทางที่เราจะวิ่งขึ้นนะครับนี่ฮะดู <laughs> ไม่ธรรมดาโคตรไกลเลยครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่า โอเค let's go เลยโอ้โหนี่แค่ออกตัวแบบก็น่ายกแล้ว ยางอันนี้ผมไม่ได้เอาอะไรรัดไว้นะครับไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยแก้ไขระหว่างทางเอาก็ได้ถ้ามันตก ทางเส้นนี้ก็ไม่ใช่ทางที่แบบ มันไม่ใช่ทางขึ้นเขาธรรมดาครับมันมีแบบ adventure อยู่หน่อยๆสำหรับทางเส้นนี้ โอเคโอเคยางไม่ตก โอ้ย นี่ฮะโอ้โหมีโคลนนิดนึงเดี๋ยวนะ มันน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำมันไหลลงมาจากเขา โอ้สบายสบายโอ้โคตรแรงครับ ที อาร์ ดี Tundra ที อาร์ ดี Pro สำหรับชื่อรถคันนี้ โอ้ยยางมันจะตกว่ะยางมันจะตกว่ะ นะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง อ่า ยังวิ่งได้อยู่ โอ้โคตรแรงเลยว่ะเอาจริง ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ด้วยซ้ำ โอ้โห โอ้วิ่งได้ชิวๆสบายๆเลย ตอนแรกผมว่าจะเอามาสองเส้นนะครับแต่คิดไปคิดมาแล้วอ่าเส้นเดียวก็พอแล้วแหละดูจาก ลักษณะการบรรทุกตอนนี้เนี่ยเส้นเดียวนี่ก็แบบว่าเอาเรื่องพอสมควรนี่ครับทางข้างหน้าโอ้โหเป็นทางแบบที่ ภูเขามันทรุดลงไปครึ่งหนึ่งครับ ตรงนี้ยังไงฮะโอ้โหทางมีชันบ้างไม่ชันบ้างชันนิดนึงบ้างอะไรแบบนี้ <laughs> พอไปได้พอไปได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ารถมันแรงอยู่แล้วโอ้โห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  นึกว่าล้อหลังจะวิ่งออก ดูช่วงล่างมันแบบหนึบๆยังไงไม่รู้โอ้ตอนนี้ท้ายรถนี่เหมือนจะ <laughs> สภาพไม่ค่อยดีแล้วตอนเนี้ย ดูฝาฝาท้ายมันเป็นเหมือนมันจะออกยังไงไม่รู้อะ โอ้โห แรงจริงๆเลย นี่ครับขึ้นได้สบายๆ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าระบบรถเรานี่มีค่อนข้างแบบว่ามีเกียร์ต่ำเกียร์สูงนะครับ มีการเปิด เอ่อ เขาเรียกว่าพวกอันนี้มันเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ Rear Differential เนี่ย อ่า ประมาณนี้แหละ มันจะช่วยให้ อ่า ล้อมันช่วยกัน ล้อมันช่วยกัน ล้อมันล็อก แล้วมันจะ ล้อมันจะไม่ฟรี อารมณ์ประมาณนั้นนะ โอ้ย เราวิ่งชิวๆเลยนะครับ นี่ฮะ ถึงแม้ว่าจะทางแบบมีแบบมีหลุมมีอะไร ไม่ใช่ปัญหา <laughs> เฮ้ย เพราะว่ารถเราเนี่ยมันตึงไงล่ะ ผมมีอีกคันนึงนะ จริงๆ คือ มันมีหลาย มัน มัน มันมีหลายแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ หลาย หลายสำนักแต่ง <laughs> ต้องบอกว่าแบบนี้ ที่ผมลงมอดมานะครับ ผม ผมเอาอีกคันนึงมาขับ มันขับขึ้นไม่ได้ครับ เครื่องยนต์ระเบิด เออ ไม่รู้ว่าเป็นหาอะไรของมัน ก็เลยเลือกที่จะเอาคันนี้มา มันก็ยี่ห้อเดียวกันนี่แหละ แต่มันแต่งไม่ แต่งไม่เหมือนกัน วิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย เมตร เครื่องร้อน ผมนี่งงมากเลยครับ เนี่ย โอ้โห ซิ่งซิ่งไปเลยครับ นี่ วันนี้เราไม่มีสเต็ปยกล้อนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเรามัน มันไม่ได้แข็งกระด้างที่จะพอให้ล้อมันยกได้ง่ายๆนะ ก็คือถ้าน้ำหนักมันเยอะไปทางไหน โช้คมันก็จะแบบว่าดูดิเห็นไหม มันก็จะทรงประมาณเนี้ย มันจะรับน้ำหนักแล้วมันจะไม่ทำให้ล้อยกอะ คือช่วงล่างมันดี นี่ฮะ เหยียบได้สบายๆเลยเนี่ย ห้าสิบไมล์ต่อชั่วโมง ตรงนี้มีบ้านปะ โอ้ย อุ้ย ถ้าผมไม่มองเมื่อกี้นี่น่าจะไม่เหลือซากเลยครับ ตรงนี้ครับ มีหลุม ตรงนี้แรงไม่ได้ว่ะ อ๋อ เป็นป่าเฉยๆ อย่างนี้ก็มีเหรอวะเนี่ย ถามจริง ตอนนี้เราน่าจะวิ่งมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วมั้งนี่ ไม่รู้อ่ะ แต่คือแบบเราขึ้นมาได้แบบสูงเติบหนึ่งอยู่ โอ้ย ทางข้างหน้าไม่ธรรมดาแฮะ มองไปเห็นไกลๆ นี่ครับ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบรถกระบะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบเกมนี้ครับ โอ้ย ไม่น่า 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 ไม่น่าจะครึ่งทางนะฮะ ดูจาก ดูจากลักษณะการมองวิวตอนนี้แล้ว น่าจะยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้งนี่ โอ้ เบรกหน่อย เบรกหน่อย อืม เกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โห แรงจริงครับ Toyota Tundra ทรี อาร์ ดี Pro หน้ามันทรงคล้ายๆ พวก Ford Ford Ranger มากเลยครับ <laughs> เออ คล้ายจริง คล้ายจริง แต่คนละรุ่นกันนะครับ อย่าไปซีเรียส Let's go โอเค ทางก็ไม่ได้ adventure มากขนาดนั้นนี่หว่า ที่ผมลุ้นคือไม่ใช่ว่าทางมันจะ adventure ผมลุ้นคือรถมันจะบรรทุกขึ้นได้ไหม ยางนี่มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาร์เรล บาร์เรลหรือเปล่า มันเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ เออ ประมาณนั้นแหละ เออ ก็น่าจะเป็นตันได้แหละมั้งนี่ยางเส้นหนึ่ง <laughs> ยางเส้นหนึ่งนี่เป็นตันเลย ถามจริง ว่าตรงนี้มีทางตัดให้เราด้วยว่ะ อุ้ยน่าจะไปทางนี้ ไม่เอาดีกว่า ทางไหนง่ายๆก็ขับไปเถอะ ทางยากๆอย่าไปเลย เป็นภาระซะเปล่านะครับ มัน <laughs> ไปเฉี่ยวไปชนมาเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาเอา อู้ เออ ต้องบอกว่าตอนนี้วิ่งขึ้นมาได้แบบชิวๆเลย เครื่องยนต์ไม่ร้อนเลยเว้ย เออ แปลกเว้ย อีกคันหนึ่งเอาวิ่งได้ประมาณแบบ ขึ้นเขามาได้ประมาณร้อยเมตรอะ เครื่องร้อนแล้ว <laughs> อะไรของมันวะ งงมาก นี่ฮะ ช่วงล่างปรับตัวได้ดีฮะ ไม่ว่าทางจะเป็นยังไงครับ นี่ฮะ ช่วงล่างมันจะเอียงตาม ฟึบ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  แล้วทำให้มันไม่มีอาการรถกระแทก โคตรดี ฮะ วิ่งได้ชิวๆเลยครับ โอ้ my god โอ้ แรงเกิน เฮ้ย ผมว่า อ๋อ ตกใจก็นึกว่ามันจะเป็นหินขวางทางไง เห็นหินอยู่รอบๆ ไม่ใช่นะครับ โอเค แบบนี้ก็เยี่ยมไปเลย เพราะว่าผม ผมไม่ชอบหินในเกมนี้ฮะ รถกระแทกนิดเดียวนี่คือแบบไปเลยครับ ช่วงล่างนี่หายหมด <laughs> กระแทกนิดเดียวนี่คือแบบช่วงล่างนี่เตรียมแบบรื้อใหม่ได้เลย โอ้ย อุ้ย เราขึ้นมาได้เยอะพอสมควรแล้วนะเนี่ย น่าจะใกล้สุดแล้วป่ะ โอ้ นี่ไง นี่ครับ ข้างหน้าเลยฮะ เราขึ้นมาได้แบบจะสุดแล้วนี่ว่า เอ้ย เอาเรื่องจะจัด ทางไม่ได้ adventure มาก ดีอยู่ดีอยู่ หรือว่าเราจะไปลุยทาง adventure ดี ก็ดีเหมือนกันนะ อุ้ย หลุม อื้อหือ ดีนะที่เป็นหลุมเล็ก ใจตกไปอยู่ตะตุ่มบึ๊บเลยเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่า <laughs> กลัวรถมันจะพัง นี่ขนาดแค่บรรทุกยางมานี่ ดูกระบะก็ยังพังไปนิดนึงแหละ จะไปตกหลุมอีกนี่ไม่น่ารอด อาจจะเละ โอ้ย อะไรวะเมื่อกี้ลืมดูทาง ว่าจะดูวิว โอ้ ตรงนี้เป็นโค้ง โอ้ เดี๋ยวมีโค้งมาซ้ายอีกเหรอ โอ้ย ชิวๆ ชิวๆ สบาย สบาย นี่ฮะ ด้วยประสิทธิภาพรถที่ อุ้ย มีปั๊มน้ำมันตรงนี้ด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ มัน โอ้โห รถเราน้ำมันเต็มถัง ประเด็นคือผมไม่รู้ว่ามันเติมยังไง นี่นะฮะ โอ้ โห ต้องอ้อมอีกไกลเลย โอ้โห นึกว่ามันจะ ขึ้นไปสูงได้เร็วกว่านี้อีกนะครับ มันอ้อมไกลพอสมควรเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้ดูดูดู <laughs> ไอ้ช่วงล่างเขาดีจริงเว้ย ไม่ใช่แค่ช่วงล่างอย่างเดียวที่ดีครับ เครื่องยนต์นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันฮะ เหยียบนี่ พุ่งเป็นว่าเล่นเลยครับ แรง torque นี่จัดจัดเอาเรื่องมาก แรง torque แรง torque นี่เหมาะกับการที่ สมกับเป็นรถกระบะจริงๆ เพราะว่าเหยียบคันเร่งแต่ละทีนี่แบบพุ่งพุ่งกระจุยกระจายเลยครับ แบบนี้ครับมันต้องเรียกว่ารถกระบะมันต้องแบบนี้ ไม่ใช่โอ้ยคอกซิ่งครับผม เจอเนินแค่นี้ไปไม่ได้แล้วฮะ โอ้คือแบบไม่มีแรง torque ที่จะพุ่งขึ้นให้ผมแม้แต่นิดเดียวเลย คือแบบอะไรวัดเลยครับ จังหวะนี้ แบบนี้เขาต้องเรียกว่ารถกระบะครับ มันต้องแรง torque มันต้องจัดฮะ บางคนก็อาจจะสงสัยละอ่ะพี่แรง torque คืออะไรวะพี่อ่านานอีกแล้วหาเรื่องให้ผมอธิบายอีกแล้วเลยสินะ ไอเราก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอยู่ด้วยไง เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้มีโอ้โอ้ยอือหือแล้วประเด็นคือมาจอดทำทางแต่ไม่ทำทางไง <laughs> เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรแรง torque ใช่ไหมแรง torque ก็คือแรงบิดนั่นแหละแรงเหยียบแรงพุ่งของรถนั่นแหละนะครับผม โอ้ เห็นแมคโครแล้วตกใจครับ เอ้ยนี่มันรถอะไรวะเนี่ยรถเคนเหรอไม่เคยเห็น เคนเล็กครับเป็นเคนยกคน เอาว่า ตึงๆกันไป <laughs> เอ้ยจะว่าไปก็เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ย ขอเหยียบสักหน่อยละกันเด้ออันนี้น่าจะวิ่งอยู่ประมาณร้อยไมล์นะครับ คิดว่านะผมไม่รู้ว่ามัน อ่าหกสิบไมล์นี่ประมาณเท่าไหร่ แต่น่าจะแบบโอ้โหน่าจะหลักร้อยได้ โอ้ยจังหวะนี้ต้องเบาละเบาละเจอหิน ถ้าเอารถพ่วงมานี่จะเป็นยังไงวะเนี่ยน่าจะมัน มันน่าจะมีพวกมอดรถพ่วงไทยนะครับไม่มีครับโอ้ยตัวนี้มีจุดกระโดดด้วยเหรอใครจะเป็นบ้ากระโดดวะ กว่าจะขึ้นมาได้เนี่ย เออ เราเล่นแบบแนวสมจริงฮะเราไม่กระโดดลงหน้าผา <laughs> แบบนั้นนี่เขาเรียก car crash นะฮะ เอารถเอารถมาพังอย่างเดียว โอ้ยช่วงล่างเยี่ยมยอดโอ้ โอ้ตรงนี้เป็นทางที่หินสไลด์นิดนึง ไม่นิดแหละเยอะเลยครับโอ้แล้วมันไปได้ไหมประเด็นคือมันไปได้ไหม อาจจะไปได้อยู่ โอ้ โห อือหือ ไม่ว่าจะเป็นทางที่เป็นโคลนหรือว่าทางที่เป็นหินเป็นดินได้หมดครับ คันนี้ครับ Toyota Tundra ที อาร์ ดี Pro นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยดู ไม่ธรรมดาจริงๆนะมันวิ่งชิลเลยครับ ผมแทบไม่ได้แบบใช้ออปชั่นเสริมในการช่วยนะฮะ คือแบบเดิมๆแบบใส่เกียร์ เนี่ยเกียร์ H ธรรมดาไม่ใช่ไม่ใช่ H low ไม่ใช่ H high ด้วย คือวิ่งแบบ ชิวชิวชิวปิดเลย จริงๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเอาไปลุยทางออฟโรดนี่คิดว่าน่าจะแบบว่า น่าจะแบบ ผจญภัยมากกว่านี้อีก อันนี้ผมอยากจะลองดูไงว่าถ้าขึ้นเขาบรรทุกของไปด้วยเนี่ยมันจะไหวไหมอะไรแบบนี้ แต่ถ้าไปออฟโรดเนี่ย เราจะไม่บรรทุกอะไรครับ เราจะไปออฟโรดอย่างเดียว ซิ่งสักหน่อยฮะ ไม่ใช่ข้อก็ซิ่งได้เหมือนกัน โอ้โห มึงชิวเกิน ถามจริงเฮ้ย แรงเกิน ดูช่วงล่าง อื้อหือ เลี้ยวนี่ไม่มีหรอกว่ารถจะยกจะคว่ำนะครับ ช่วงล่างปรับตัวได้สมดุลกันมากเลยนี่แหละ โชค โชคตัวละล้านมันเป็นแบบนี้แหละ แต่ยางรถนี่ไม่มีอ่อนเลยนะ ยางรถยังแข็งเป๊กอยู่เลย คันนี้ขนาดแบบบรรทุกของขนาดหนักแล้วนะเนี่ย เออ ของแท้เว้ย <laughs> อ่า ตอนนี้เหมือนว่าเราจะ มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ดอกขาลง ดอกขาลงต้องมีแบบว่ากระโดดลงผาสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นการแบบเอาฤกษ์เอาชัย โอ้ย โอ้ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจเราได้สำเร็จแล้ว กับการบรรทุกยาง ขึ้นเขานะฮะ และ เอ่อ ผมอยากรู้ว่ามันมีทางกระโดดลงไหม เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปจุดกระโดดเลยแล้วกันนะครับ โอเค กดไปที่แมปนะฮะ แล้วก็ มันจะมีจุดกระโดดอยู่นี่ไง ไฮจัมป์นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ถ้ารถคันนี้รับแรงกระแทก การกระโดดลงจากที่สูง <laughs> มันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน Let's go เอาละจูด โอ้โห นี่มันทางที่เราวิ่งขึ้นมา โอ้โห ลงขนาดนี้ต่อให้เป็นชีวิตจริงเนี่ยก็ไม่น่าจะเหลือสภาพแล้ว จังหวะนี้ก็ บึ้ม <laughs> โอ้ ไปหมดแล้วฮะ ด้านหน้านะฮะ อุ้ย โอ้ ไปแล้ว โอ้โห ฟงเฟรม สเปซแคป สเปซบาร์ที่ไปหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้เหลือแค่ช่วงล่าง <laughs> โอ้ นี่มึงรถหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ my god <laughs> เหลือแค่นี้ครับ เหลือแค่ท่อกับช่วงล่างครับ โอ้ แถมเครื่องยนต์มาให้ แหม่ นะ ยังจะใจดีอีกเหรอ